จังคอยยองลุงป้าจังคอยละว่าหลานเด้อแม่เด้อพอเด้อ อ่ะจังน้อยจังค่อยบอกซื้อบอกเสียงเบิ่น ได้ประกอบพิธีในจุดนี้เรียบร้อยซะก่อนเนาะ รมนา สิบนิ้ว ยกการใส่เก่า พระนุ่มบาทขันอาด้วยก่อน ข้าขอพรคุณพา โอเอนอประตั้มกันองลำ ระยามสีเบื่อยทละพรรอ เป็นทำนอง ให้มันมวนบทสำนวนการกอมกิ่งการสูงความไม่กอมเชน ระยำหวยพร ให้คนฟัง เด้อ ยิ้มเป็นในเป็นบึงขันพอใจ คุณพระไตรถึงสามให้ลำเลถึงขัวซา รักคุณพระพายขันดินน้ำ ขันลมฟ้า ธาตุถึงสี ความถึงแม่ธรณีรักษาดินแผ่นกวง อยู่ถึงไทยขันแผ่นไตร ระพอ เธอ เทียบ พระทนไทย สถิตโชการเมืองแทน เมื่อสองแขน ยอมา ขึ้นใส่หัว และวอนเว้าก่อทั้งขันคุณเจ้าถามมักขันขาน80,000ยาสุเบือกันหลวงอาคอ กันขาอายอ ลื่นคู่ ขอให้มาขันซอยโย ยามชี้แจง แสดงสิน คุณนาดิน คุณนา ขา นาคผู้โนอยู่ในน้ำ หัวพระศรีขันอันพร้อมจอมพระไตร อันลือ เลิศ เชิญมาเปิดขันป้องให้ ข่าว โอ้แข่งกันดังดาว ละพร้อมถึงคุณพระพ่อเจ้า พร้อมพัมพามันดา คุณศรัทธา กระทำบุญมาห่วม การในวันนี้ ผมสิขอขันไขเสีย ตาแหลงก่อ บอนสีขาวละคุณพ่อ ละคุณลาแม่ เจ้าอย่าเรียบกันฟังฝ้าวมาฟังข่า ปัว สวง พอ เด้อ สาธุ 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 พระพรหมประเทพ ตลอดคุณประไตยทั้งสาม ให้ลำเล่ถึงขวดสาย กับคุณพระพายดินน้ำลมไฟธาตุทั้งสี่ ป้อมถึงเมธรณีรักษาดินเป็นกวงอยู่ถึงไตแผ่นไตร ระพร้อมถึงเทพพระทอนไทยสถิตอยู่กันเมืองแทน เมื่อสองแขนขันยอมาขึ้นใส่หัว แหล่วอนเว้า ขอตั้งคุเจ้าทำมักขัน80,000อย่าสุปืนลงคอคายอ่อให้เลียนไหลเนี่ยเด้อ สาธุ สาธุสาธุ อ่ะหายอย่าเฝ้าตีดีจังค่อยยองลุงป้าจังค่อยว่าหลานเนาะแม่เนาะ เมื่อนี้ก็คือเก่า คนผู้ให้บักคงสุขคือเก่าในละแม่ใหญ่ คนสกคนจนเงินบ่มีหนีบ่ใส่นี่ล่ะ น้ำก็บ่ได้อาบฟันก็บ่ได้สีหัวก็บ่ได้สา โอ้ยหน้าก็บ่ล้าง ขอรายงานตัวเด้อแม่เด้อสมนึกเพชรเมืองเลยนะครับสมนึกเพชรเมืองเลย เอามานี่มากับผู้ใดมากับเตือนใจหน่อย หมอลำเตือนใจหน่อยและกระทั่งสออิเล็กโทน เมื่อนี้ หายอย่าเฝ้าตีดีจังค่อยย่องลุงป้าจังค่อยว่าพี่นางเด้อ <laughs> เมื่อนี้พี่น้องบ้านโน่นไลมาบ่เนาะเนาะ <laughs> บางท่านไอ้วิเชียนติดต่อไปทางบ้านโน่นไลโอ้ไว้เนื้อเชื่อใจ เมื่อนี้ก็มาอีกแล้ว ไอ้วิเชียนศรีวังแก่ก็ติดต่อมาอีก มาก่อนๆบ้านหลังนี้ก็คือพี่ไส้ใหญ่ว่าซั่น เมื่อนี้ก็มา ครั้งที่สองนี่ก็เป็นผู้ใดอีกละบัดนี้พี่สาวใหญ่ปะนะ เอา วนเวียนอยู่นี่ละเนาะ ซอยกันซอยงาน ก็ถือว่า เป็น FC ติดต่อกันตลอดนะครับกับไอวิเชียนชีวังแก่ขอบคุณที่ให้โอกาส ขึ้นฮอดพี่น้องทั้งกกคออยู่เด้ แต่ว่าขึ้นฮอดแม่ครัววะ เฮ็ดแนวกินแซ่บแซ่บ โดยเฉพาะน้ำขนมกินเนาะ นะครับก็อันนี้ก็ถือว่า ใส่ได้เลยนะครับเนาะ อ่ะ หัวใจขึ้นฮอดแม่ครัวบ้านกกคอเฮานี่ล่ะ <laughs> อ่ะหัวใจขึ้นฮอดเนาะเพราะว่าตั้งแต่หัวใจล่ะตั้งแต่ร่างกายก็ขึ้นฮอด ให้แซ่บให้นัวเด้อ ปู่มา ห่วมกินห่วมท่าน คำคุณกับเจ้าภาพจักน้อย กินข้าวกินน้ำ จังคอย กับเพื่อนกับซ่าน บ่มีธุระ แต่โทรหาเพราะว่าคิดฮอด แรกเรียนมายอด ตู้โทรศัพท์ริมทาง อยากฟังเสียงหวาน เติมใจให้มีพลัง วันใดบ่เห็นหน้านาง ได้ฟังเสียงก็ยังดี อย่าได้รำคาญ หากพี่นั้นโทรมาบ่อย เห็นใจพี่หน่อย บ่เคยพบเจ้าสักที รอให้โทรหา รอแล้วก็มิสิลี เบอร์โทรที่ทำงานพี่ เคยให้ทำหายหรือยัง วันนั้นโทรมา ทำไมจึงรีบฟังหู ข้างกายมีไผซ่อนอยู่ หรือมีผู้ดักฟัง พี่เก่งใจเจ้า แต่ยามเหงาขอโทรคุยบ้าง ให้ใจมีหวัง ให้ชีวิตมีแรงใจ อยากคุยนานๆนอกตู้นั้นคนเข้าคิวท่า เอาไว้มือหน้า เลิกงานสิโทรหาไหม บ่มีอีหยัง ขอฟังเสียงเติมแรงใจ วันนี้ก่อนที่วางสาย ขอปักใจด้วยคำ คิดหอ คิดฮอด จะเด้อ ตระกูลของอาปอวิเชียรศรีวังแก่ ขอบคุณในสายบุญสายท่าน เกิดบ่ออกซอกบ่ถือ เอื้อนซอยกันซอยงานขอบคุณหลายๆ คุยนานๆนอกตู้นั้นคนเข้าคิวท่า เอาไว้มือหน้า เลิกงานสิโทรหาไหม บ่มีอีหยัง ขอฟังเสียงเติมแรงใจ วันนี้ก่อนที่วางสาย ขอปักใจด้วยคำ คิดหอ กินข้าวก็ได้แม่เด้อ